สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วเต้นรถ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ เมื่อนี้ได้ยินว่าเพิ่นนั่น พากันไปเบิ่งเฮือนใหม่ จำได้ไหมแฟนคลับ FC สมัยก่อนที่จารย์หลอยมาทำบ้านไอติมอยู่หลังนี้ เพิ่นว่า เพิ่นอัน ไปเฮ็ดไปแต่ง ไม่แล้วเหลื่อมยุบๆเราสั่นสิขึ้นไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องมา ขออนุญาตครับมื้อนี้มา เต้นรถคือเก่าคือเดิมนะครับ เต็นท์รถ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ที่บ้านต้นบ้านดงกลาง พายืนขอนแก่นนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้ ผู้ใดยังจื้อได้เนี่ยตอนนั้นจ่าลอยมาเฮ็ดเป็นบ้านไอติมนะครับมีซิ่งซ่ามีหยังความเด้บ้านหลังนี้ล่ะ นะครับนี่ครับหน้าเต็นท์นะครับ หน้าเต็นท์รถนะครับนี่ ปะข้ามไปเบื้องบัดนี่ นี่ เดี๋ยวพาข้ามมาดู ว่าบ้านหลังนี้ความคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว เพิ่นเฮ็ดจนสิแล้วเลยเด้พี่น้องเอ้ยตอนนั้นมันก็บ่ทันสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าตอนนี้ เราจะมารีวิวบ้านหลังนี้ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับแสงไฟมันแย่ตาในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อว่างั้น โอ้ คักแต่ตัวนี่ นี่เด้ซิ่งซ่าเขายังอยู่ซิ่งซ่าเขายังอยู่นี่มันมืดนี่แน่บ่เห็นหรอกพี่น้องมันมืด ใส่ละคนน่ะ โอ้อาเออาโอ้ นายสร้างมาเป็นจังไหนเนาะนายสร้างนี่เนาะโอ้ยไฟซองหนาคักว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย่างกันมาก่อนพี่น้องไฟซองหนาแห้งยังวะ ปื๊ดพุ่นน่ะ มาว่าเดี๋ยวนี้เราว่าสิขึ้นมาเบิ่งเฮือนใหม่เฮือนใหม่เจ้านี่ ใช่ล่ะ ป๊าดเจ้าเฮ็ดเองบ่จานนี่
เออผมเฮ็ด
จานแอดเฮ็ดเลย ไม้อันฟ้านี่ปื๊ดโถ โอ้
ใช่ไม้ประเทศนอกเลยครับเนี่ย
ไม้อิหยังไม้ประเทศนอก
ฮะ
โอ้ยังบ่ทันแห้งตัวนี้
ไม้สนสวีเดนครับ
ไม้สนสวีเดน
ครับผม
อีหลีติ
แม่น
เอาสวนสวีเดน
ช่อยนี่ติ
ฮะ สนสวีเดนเหรอเนาะ
โอ้ซื้อมันก็มีแม่นบ่
แม่นครับ
ไม่มาตะนอกเลยไม่มาตะ
โอ้เอา
ประเทศนอก
คักขนาดเลย
ไอ้ต้นนี่เป็นต้น
มันเป็นสีมันมืดแน่พี่น้องเลย
ไม้มะค่ามัดเลยครับเนี่ย
เซ่
เนี่ยไม้มะค่ามัดเนี่ย
นี่บ่
แม่นครับ
ไม่มาค่าในคันบ้านคอยเอื้นบักแต้เนาะ
บ่แม่น
ต้นแต้ตัวมาค่าไหม
ค่ะ
บักแต้ค่าไหม
โอ้มันมีหลายค่า
บ่โอ้มาค่าคนละอัน ต้นใหญ่ๆนี่
มะค่ามะค่า
นี่ต้นเตี้ยนี่
เออ
ลูกคนใดน่ะ
เออวางสั่นได้ไหม
ใดน่ะต้นเตี้ย
มาค่ามาแต้นี่บักแต้ขาแต่ว่าต้นนั้นเด้ต้นใหญ่ๆนั่น
อันนั้นไม่กิ๊กหรอก
โอ้ไม่จิก โอ้ยกอดบ่หุ่มเลยพี่น้องต้นนั้น
ลูกกงนี่ไม่ดูหรอกนี่
มันมีสุใหม่เลยเอามาแต่หน้า
สมัย
เป็นไม้ตายยืนต้น เพิ่นไปตัดเอา
อ๋อว่าต้นตาย
ซุบๆมันตายแล้วก็มีนะ เป็นตัวเป็นตัวอยู่
ตัดต้นตีนมันนี่ล่ะ
ว่ายต้นเป็นบ่ได้ได้อันตรายเลย
สีน้ำสวนโคน
โอ้ นี่เนี่ยมันก็จังเป็นมันตายแล้วนะ นี่คือจังมันตายแล้วเนี่ยมันแตกนะ
ตัดแล้วมันก็ตายนะครับ
โอ้ มีแต่ต้นใหญ่ๆวันตา
โอ้ยมันแห้งเหี่ยวไปกาบออกหมดแล้ว
ถือว่า เป็นรีวิวไปหมดนี่ เสาก็สิขย่างมาเบิ่งทั้งปีก่อนจะได้มองในตัวเทือบอกมานะนี่ขอยบ่ทันได้มาเบิ่งอยู่เด้นี่
โอ้ยมันมืด
โอ้มันมืดพี่น้องเอ้ยมันต้องกลางเว้นเนาะ
แมน
โอ้ยบ่ได้แล้ว มันต้องกลางเว้นพาพี่น้องมาเบิ่งต้องกลางเว้นครับมันมืดเนี่ยบ่เห็นหยังดอกนี่
ไป60%แล้วเฮียน
หลังนี่แม่นบ่ใกล้สิได้ขึ้นแล้ว ใกล้สิจ้างหมอลำซิ่งก่อนแล้วตัวนี้ ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวก็สิหมอลำซิ่งมาเบิดทีมเลย
มาเลย
คอยอัน
มาโหลดเป็นชุดเป็นชุดโลด
อย่างว่าสิ่งลงแล้ว
เอาไปจัดทีมมาลงหมอลำซิ่งบ่เนาะ
เด็กถึงจะ4 โมงแรกเลย
หมอลำก็เอามาตั้งแต่อยู่ในนี่เลยอยู่ในผับเลยหมอลำปีกหมอลำหอม <laughs> หมอลำโบนี่เด้
แล้วใส่เดียวกันเลยดี
<laughs> หลายอยู่ตัว เอายังไก่แท้ เอาทีมงานเจ้าของ ขนาดแป้นปูนี่ก็พื้นบางใหญ่เลย
ลูกบันได
ลูกบันไดนี่ ตัวมันเป็นแป้นปูไปเลย
นั่นละไม่แต่ลูกบันไดอ่ะ
นี่ไม่แท้ของแท้นี่
ไม่แต่ แต่ว่าแม่มันนี่เป็นไม้อัน ไม้แดง
โอ้สมบูรณ์แล้ว 60% ว่าจันจานเอ็ดแล้ววะ
เปอร์เซ็นต์
ฝ้าละแดงฝีมือจานเอ็ด
เจ้ารับงาน ทัวร์บ่นี่เฮ็ดฟ้าเฮ็ดหยังเจ้ารับงานทัวร์บ่
ฮะ เฮ็ดทัวร์เลยครับทัวร์
โอ้
ประเทศ
จะมีพี่น้องเพิ่นสนใจนะนี่ครับฝีมือเพิ่นนะครับเฮ็ดใบละเนียงไม้ฟ้าไม้หยังนี่ครับฝีมือเพิ่นเด้อครับนี่ จานเอ็ดครับเนี่ยนะครับ
ไม่แท้ไม่แท้
คลิกดูสงครามเพลงได้เนี่ยเดี๋ยวอันขอเสียเจ้าพาไปรีวิวรถอันเตาอยู่นี่เจ้าหาข้อมูลรีวิวรถเตาซอยได้เด้อ
ได้ได้
<laughs> สองคันนั่น รีวิวรถเตา ปาดโธ่เฮ็ดอยู่นี่เบิดมือเบิดคำที่สันเจ้าเครื่องมือยังเต็มอยู่นี่ พูดอ่ะ แน่นอนแน่นอน ใกล้สิได้ขึ้นอยู่แล้วล่ะ สร้างอันทีมเห็นเมื่อวานมาทีมหนึ่ง
แม่นเบิดเลย ผมเฮ็ดหมดเลย
นี่ก็ไม่เก่ามันบ่นี่
เออแม่นผม
อันนี้ไม่เก่าเจ้าพาเฮ็ดใหม่มันบ่นี่
อันนี้แม่นครับเฮ็ดเอง
ไม่เก่าแล้วมาพา
เฮ็ดกับมือ หมู่นี่
ดีตัวนั้นเนาะ
หมู่นี่เสร็จแล้วเฮ็ดแล้ว
เป็น ออกแนวเพื่อชีวิตเนาะนี่เนาะ
แม่น
เปลี่ยนเสียดเปลี่ยนหยังมาเรื่อยใส่
เฮ็ดหมดแล้ว
ทางพี่แล้วบ่แล้วฟ้านี่
แล้วหมดแล้วแล้วหมดแล้ว
ทาสีเรียบร้อยเนาะ
แม่น
มันมืดพี่น้องแน่บ่เห็นนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่เลยเด้นี่
เฮ็ดแล้ว
เบิ่งฝีมือจานแดดเพิ่นปุ่นแม่นเบิดเลยครับ ปุ่นสุดปุ่นเลยตัวนี้เฮ็ดบ่นี่
ฮะ สิเฮ็ดหมดแล้วครับ
ตัวอยู่ในโค้งนี่เพิ่นบ่ทันได้มีหลังคาเนาะ
แม่น บ่สิเฮ็ดตีฝา
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็สิเฮ็ดคือกันเฮ็ดลายนี่คือกันเนาะ
บ่ครับเฮ็ดเป็นฝาเรียบธรรมดา
โอ้ฝาเรียบธรรมดา ฝีมือเจ้าแน่นอน เนียดกิ๊บเลย โอ้จะจบสร้างมาแต่ใส่วะ <laughs>
เฮ็ดเองวัดท่าสีท่าเอง
แน่นอนแน่นอนเก่งเก่งเก่ง โอ้คักคักคัก
ร่างกาย
ยาก็คือว่ามีขวหนูว่าติมื้อนี้
มี
โอ้
ไปห้องไป
กินดูแล้วเว้ยขวหนูก็ดิ
ทางพุ่นละ
ไปสั่น ขยับขยาย นี่ครับแนมเบิ่งจากซึ่งเฮือนมองลงไปอันเห็นวิว บรรยากาศเต้นรถนะครับติดถนน โอ้แก้วเลย บ้านหลังนี้
เรื่องนี้ได้ยอง
วิวข้างล่างงามจนมืด
มันมืดกับมันบ่มืดเลยโอเคเลย
ข้างหลัง
ไป
งามแห้ง
ปิดไฟอยู่บ่นี่
ยามมือแรงกูนะยามมัน
เนาะ
บอกกันเดียว
ข่อยมากเด็กปวดบ่นี่ออกมาจากบ้านเพียงข่อยก็มาคำ ปกติตะกร้อ
มือแรงบรรยากาศสุดยอด
ปกติตะกร้ออยู่อ้าวบ้านไอติมข่อยยังอยู่คือเก่าพี่น้อง บ้านไอติมยังมีป้ายอยู่เด้อ
เออ
เออ โค้งนี่ยังอยู่ห้วยขอสิยกไปน้ำซะบ่เนาะ ไปเปิดร้านขายปลาแดกปลาแห้งข่อย
คือเอาไปรวด
ของจันตีเพิ่นได้ล่ะ
คือ
เออ
โอ้ย
ต้องซื้อเพิ่นได้ ถอดไฟบ่
แล้ว
นี่บ้านไอติมข่อยมาเฮ็ดเองได้อาจารย์ช่วงนั้นเห็นบ่นี่
เออ
โต๊ะตั้งเก้าอี้ข่อยมาเฮ็ดเองเบิดเลย
อ๋อฟังอยู่ว่า
เออ
ดังแห้ง
ดังดังบ้านไอติมดังแห้ง
มาบาลังมากินไงเขาว่า
ดังแห้งดังแห้งอยู่นี่ บ้านไอติม เนี่ยซิงซ่าข่อยก็ยังอยู่นี่ นั่นซิงซ่าเขายังได้การอยู่ ยังเบิดอยู่พี่น้องเสาซิงซ่าก็ยังอยู่นี่ นะครับ มีหดงัวพอแล้วอยู่ในงัวพญานั่นเด้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับพี่น้องนะครับบาทนี้ครับเดี๋ยวสิพาอาจารย์แอดเราไปรีวิวรถเตา รีวิวสู่พี่น้องมารถเตามันเป็นแนวใดเป็นจังไดนะครับบ้านไอติม บ้านหลังนี้ถือว่า จะได้เทศใกล้สิแล้วละพี่น้องนะครับถือว่าใกล้สิแล้วแล้วละ 60% แล้วไป จวด